สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองต่อ โทรศัพท์มือถือให้เป็น conference นะครับ โดยใช้ เนี่ยตัวไฮไลท์ก็คือตัว แจ็ค 3.5 ที่เข้าโทรศัพท์แล้วก็ออกเป็นไมโครโฟน แล้วก็ตัวลำโพงนะครับ คราวนี้ตัวปกติเนี่ยที่ เป็นโทรศัพท์ Android เนี่ยข้างใต้มันจะมี ช่องให้ใส่ ตัว แจ็คเป็นขนาด 3.5 นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ปุ๊บซึ่งปกติเนี่ยจะใส่ได้อันเดียว แล้วก็ถ้าเป็นทั่วไปก็คือเป็นไมค์แล้วก็เป็นหูฟัง แต่ตอนนี้เราต้องการจะ เอาตัวไมค์ แล้วก็ลำโพงเนี่ยออกให้หลายๆคนฟังได้หลายๆคนนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าตัวแจ็ค 3.5 เนี่ย เป็น แบบไหนกันบ้างนะครับ ก็คือ ตัวแจ็ค 3.5 ก็จะ มี 3 แบบที่ผมทราบนะครับคือแบบ TRRS ซึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ไว้ใช้กับโทรศัพท์ มือถือทั้งหมดนะครับ แล้วตัว TRS เนี่ยก็เป็น ช่องที่ไว้ต่อกับ คอมพิวเตอร์นะครับ พวก ลำโพงไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เป็น TS นะครับ เรามาดูกันว่า จะต่อกันยังไงนะครับ ก็ตัวนี้เราใช้ shotgun ของ Boya BY MM1 นะครับ เป็นไมค์ shotgun คราวนี้ตัวสายที่ให้มาเนี่ย มันก็จะมี 2 แบบนะครับ แบบแรก แบบนี้ก็คือด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีรูป นะครับ เขียนว่า เป็นไมค์นะครับนี่รูปไมค์ อีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็จะ เป็นรูปมือถือนะครับ ซึ่งถ้าดู 2 อันเนี้ย รูปแบบของ หัวจะไม่เหมือนกันก็คือตัวนี้จะเป็น 2 ขีดดำแต่ตัวนี้จะเป็น 3 ขีดดำซึ่งตัว 3 ขีดดำเนี่ย ก็จะใช้ต่อ เข้ากับ ตัวก้นของโทรศัพท์ แล้วก็ ตัวนี้ ก็ใช้ต่อกับ ตัวไมค์ พอต่อแล้วปรากฏว่า เสียงมันฟังไม่ได้นะครับ นี่คือปัญหาที่เจอมา เพราะฉะนั้นเราต้องการฟังเสียงด้วยเราจะทำยังไงนะครับ อันนี้ แต่อันเนี้ยพอต่ออย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ หรือทำ ไลฟ์สดได้แต่มันทำประชุม อย่างตัว Zoom Meeting หรือ อย่าง ตัว Google Meet นะครับ Microsoft Teams เนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ ต้องใช้ตัวแปลง ตัวแปลงคือตัวนี้ แต่เมื่อใช้ตัวนี้ปุ๊บ ไมค์ด้านนี้ ไมค์ที่เป็น TRS เนี่ยจะต่อกับตัวนี้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน ซึ่ง ในตัว Boya เนี่ยเขาก็จะแถม มีตัวนี้แถมมาให้นะครับ ซึ่ง เราก็จะต่อ นะครับตัวนี้ไว้ที่ ก้นเรามาดูตรงนี้ก่อนว่า นี่ครับหัวมันจะเหมือนกันนะครับก็คือเป็น TRS นะครับก็คือตัวนี้2ขีดเหมือนกันนะครับ หัวนี้เป็นแบบเดียวกัน2ขีดในขณะที่ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ ด้านหนึ่งจะเป็น3ขีดอีกด้านหนึ่งจะเป็น2ขีดมีความแตกต่างกันนะครับคราวนี้เราก็ เสียบ ตัวนี้เข้ากับไมค์นะครับ ช่องไมค์ปุ๊บแล้วก็ตัวนี้ก็ไปเสียบที่ก้น นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เข้าตัว speaker นะครับหรือเข้า amp ได้เลยนะครับก็ต่อ ซึ่ง ตรงนี้ ปุ๊บก็เป็นเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือ เป็นรูปแบบการต่อมาให้ดูคร่าวๆแต่ ไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าตัวลำโพงผมไม่มีนะครับก็ วันนี้เอาไว้คร่าวๆเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ